สวัสดีค่ะ อยู่กับอ้อยในช่องสาวอ้อยบ้านนอก Channel อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้อ้อยไม่ได้พาทุกคนเข้าสวนไม่ได้ไปปลูกต้นไม้หรือทำปุ๋ยหมักอะไรแต่อย่างใดเลยค่ะ แต่พอดีว่าวันนี้นะคะ อ้อยได้สับปะรดมาหัวหนึ่ง ความพิเศษก็คือเป็นสับปะรดออร์แกนิก หรือว่าสับปะรดที่ปลูกแบบปลอดสารนะคะ ทีนี้อ้อยก็เลยคิดอยากทำเครื่องดื่มชนิดหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ซึ่งใช้วัตถุดิบหลักเนี่ยเป็นสับปะรด ซึ่งไอ้เจ้าเครื่องดื่มชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าเทปาเช่นั่นเองค่ะทำเอาไว้ดื่มเองให้สดชื่นได้แบบง่ายๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปลงมือทำนะคะ อ้อยจะขอเล่าที่มาที่ไปของเจ้าเครื่องดื่มที่เรียกว่าเทปาเช่ให้ฟังก่อนค่ะ เผื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดอาจจะยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่คุ้นชินกับไอ้เจ้าเครื่องดื่มชนิดนี้นะคะ คือว่าเทปาเช่เนี่ยเขาเป็นเครื่องดื่มพื้นเมืองยอดนิยมที่มาจากทางตอนใต้ของเม็กซิโกค่ะหรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าเบียร์เม็กซิโกก็ได้ หลักๆก็จะประกอบไปด้วยสับปะรดไม่ว่าจะเป็นทั้งเนื้อแกนแล้วก็เปลือกหมักกับน้ำตาลทรายแดง โดยจะมียีสต์จากธรรมชาติอยู่ที่ตาของสับปะรดนั่นเองนะคะ พอหมักเป็นเทปาเช่แล้วเนี่ยเครื่องดื่มชนิดนี้จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเรามากๆนะคะ เพราะว่าเขาจะมีโปรไบโอติกซึ่งมีประโยชน์ปรับสมดุลในร่างกายเกี่ยวกับลำไส้ระบบต่างๆในร่างกายเรา เรียกได้ว่ารสชาติอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ เอาเป็นว่าที่มาที่ไปของเทปาเช่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวทีนี้ตามอ้อยมาดูวิธีการทำขั้นตอนต่างๆ ว่าจะทำยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุดิบและอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะใช้ในการทำเทปาเช่นะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลยนะคะ วัตถุดิบหลักๆ ก็คือแน่นอนเราต้องเตรียมสับปะรดนะคะ อันนี้เป็นสับปะรดออร์แกนิกค่ะ ล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แนะนำว่าเวลาล้างนะคะ ก็คือเราล้างน้ำก๊อกนะคะ ล้างเอาพวกฝุ่นละอองที่อยู่กับสับปะรดเนี่ยออกไปแค่นั้นค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำความสะอาดมากเกินไป แช่น้ำยาอะไรต่างๆ มากเกินไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะทำให้ยีสต์ที่อยู่ในธรรมชาติในตาสับปะรดเนี่ยหายไปได้นะคะ แล้วก็ที่อ้อยแนะนำว่าควรจะเป็นสับปะรดออร์แกนิก เพราะว่าเราจะได้ปลอดภัยจากสารเคมีด้วยนะคะ อันนี้ก็คือล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดง แล้วก็น้ำเปล่าแค่นั้นค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ปาดหัวปาดท้ายออกก่อนค่ะ แล้วเราก็ปอกเปลือกแบบหนาๆเลยนะคะ ให้เปลือกเนี่ยเขาติดเนื้อติดตาไปเลย และเราก็ผ่ากลาง เพื่อที่เราจะใช้แกนด้วยนะคะ ตรงส่วนที่เป็นเนื้อเราก็เอาไปไว้รับประทานค่ะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมโหลนะคะ และเราก็เอาสับปะรดเนี่ยวางลงไปเลยค่ะ ในโหล ทั้งเปลือกและแกนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนของน้ำตาลทรายแดง เราก็ละลายน้ำตาลทรายแดงกับน้ำก่อน น้ำที่เอามาใช้นะคะ เป็นน้ำแร่ก็ได้ หรือว่าน้ำต้มสุกก็ได้ หรือน้ำดื่มสะอาดที่เราดื่มนะคะ น้ำที่ผ่านการฆ่าเชื้อโรคต่างๆแล้ว พอเราคนละลายดีแล้วนะคะ เราก็เอามาเทใส่โหลนี่ได้เลย เมื่อสักครู่อ้อยลืมบอกนะคะ น้ำตาลทรายแดงที่ใช้เนี่ยประมาณ 200 กรัมนะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปอีกนะคะ น้ำเปล่า อันนี้ขวด 1.5 นะคะ เติมลงไป แล้วเราก็คนอีกนิดหน่อยค่ะ ให้เข้ากัน สำหรับสับปะรด1หัวนะคะ ก็หัวเมื่อกี้นี้ก็ประมาณเกือบกิโลนะคะ อ้อยก็ใช้อัตราส่วนน้ำตาลทรายแดง 200 กรัม แล้วก็น้ำเปล่าเนี่ยเบ็ดเสร็จประมาณ 2 ลิตร โหลที่ใช้หมักนี้นะคะ เป็นโหล 3 ลิตรค่ะ มันก็จะพอดีเลยแล้วก็คือมันจะเหลือที่ว่างตรงนี้สำหรับช่องอากาศพอสมควรนะคะ พอดีเลย หลังจากนั้นเราก็ปิดฝา ไม่ต้องปิดแน่นมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเกิดแก๊สเกิดแรงดันภายในนะคะ ในระหว่างการหมักเนี่ย หลังจากนี้นะคะ เราก็เอาไปตั้งไว้ในอุณหภูมิห้อง เพื่อให้เกิดการหมักนะคะ ยีสต์กับน้ำตาลเขาจะได้ทำงาน แล้วเดี๋ยวอีกประมาณ 3-4 วันมาดูอัปเดตกันค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะผ่านไป3วันแล้ว อ้อยจะให้ดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าภายในโถเนี่ยจะมีฟองสีขาวๆด้านบนนี่เต็มไปหมดเลยนะคะ คือที่เป็นแบบนี้ไม่ได้บูดได้เสียนะคะ แต่ว่าเกิดจากในการหมักของเราเนี่ย เจ้าตัวยีสต์ธรรมชาติที่อยู่ที่ตาสับปะรดเนี่ยนะคะ เขาได้กินน้ำตาลแล้วก็เปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์ มันก็เลยทำให้เกิดฮิวมัสที่เป็นลักษณะแบบนี้ด้านบนนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะกรองเอากากออกแล้วเอาน้ำที่ได้มาใส่ขวดไว้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าอุปกรณ์เราควรลวกน้ำร้อนเพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อน ขวดที่จะนำมาใส่เทปาเช่นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ หรือถ้าใครที่มีน้ำยาเพื่อฆ่าเชื้อโรคสำหรับทำอาหารเนี่ย เราก็ใช้น้ำยาตัวนี้มาเช็ดทำความสะอาดได้นะคะ โอเค ทีนี้เราก็เปิดฝาแล้วก็ใช้ตะแกรงตาถี่นะคะ กระชอนตาถี่กรอง พอเปิดฝาเปิดโหลออกมาเนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เป็นกลิ่นแบบ กลิ่นที่เกิดจากการหมักนะคะ แล้วก็มีความหอมของสับปะรด กากสับปะรดเราเอาไปใส่ต้นไม้หรือว่าเอาไปใส่ถังหมักเพื่อทำปุ๋ยใส่ต้นไม้ต่อไปได้นะคะ กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็กรอกใส่ขวดได้เลยค่ะ เวลากรอกเราไม่ต้องเต็มขวดมากนะคะ เพื่อเหลือพื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเกิดแรงดันเกิดแก๊สด้านภายในขวดนะคะ ประมาณค่อนๆขวดแบบนี้ก็พอค่ะ เอาละค่ะ ใส่ขวดไว้เรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอ้โห ดูสิ สีสวยน่าทานน่าดื่มมากๆเลยนะคะ แต่เราจะยังไม่ดื่มตอนนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องตั้งบ่มไว้ที่อุณหภูมิห้องอีกสักประมาณ2วันค่ะ ระหว่างที่บ่มไว้เนี่ยอย่าลืมนะคะ มาคลายฝาออกบ้าง เพราะว่าด้านในเนี่ยเขาจะมีแก๊สมีแรงดันอยู่พอสมควรนะคะ ที่เราต้องบ่มต้องพักไว้อีก2วันเนี่ยนะคะ เพื่อเทปาเช่ของเราจะได้มีความซ่ามากยิ่งขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอีก2วันเรามาอัปเดตมาดูแล้วก็มาชิมกันเลยค่ะ หลังจากเราบ่มเทปาเช่ไว้ได้2วันแล้วนะคะ คราวนี้ได้เวลามาชิมรสชาติกันแล้วค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะค่อยๆเปิดค่อยๆคลายฝาออกทีละนิดนะคะ เพราะว่าด้านในขวดเนี่ยมีแก๊สมีความซ่าอยู่นะคะ เดี๋ยวก่อนเปิดขวดนะคะ เตรียมแก้วเอาไว้ พร้อมเทสค่ะ ดูความซ่าสิคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเทสชิมรสชาตินะคะ อร่อยหอม มีความเปรี้ยวหวานของสับปะรด สดชื่นมากๆค่ะ เทปาเช่เนี่ยเขาถือว่าเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่ดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าในสับปะรดเนี่ยเขามีวิตามินซีสูง ดื่มแล้วจะช่วยทำให้เราสดชื่นนะคะ แถมยังมีโปรไบโอติกที่เกิดจากการหมัก มีประโยชน์ต่อสมดุลต่อสุขภาพลำไส้ของร่างกายเรา ส่วนแอลกอฮอล์ที่ได้เนี่ยถือว่าอยู่ในปริมาณที่ไม่มากนะคะ สรุปก็คือเครื่องดื่มเทปาเช่ทำง่ายอร่อย ให้ความสดชื่นแล้วก็ดีต่อร่างกายด้วยค่ะ ยกนิ้วให้เลย ใครที่มีสับปะรดอยู่นะคะ ลองนำไปทำดูกันได้ค่ะ แต่ถ้าใครที่อยากได้ความซ่าแล้วก็ให้แอลกอฮอล์เพิ่มมากกว่านี้อีกสักนิดนึงเนี่ย ก็สามารถบ่มต่อไปได้นะคะ เป็น 3 วันหรือ 4 วันก็ได้ แต่ว่าความหวานเขาเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะ แต่เราจะได้ความซ่าและแอลกอฮอล์เพิ่มมากขึ้นอีกนิดหน่อย หรือถ้าใครที่พอใจในรสชาตินี้แล้วแบบอ้อยนี่นะคะ ก็เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ แล้วพอเราอยากดื่มให้สดชื่นอีก ก็เอาออกจากตู้เย็นมารับประทานเย็นๆ หรือว่าจะใส่น้ำแข็งแบบอ้อยก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวอ้อยขอเวลาไปนั่งชิลๆดื่มให้สดชื่นก่อนนะคะ ไปค่ะ